The Terra เป็นโปรเจกต์พิเศษของ The Blue Sky ได้แนวคิดมาจากพื้นที่ปลูกไร่ไวน์ที่กระจายตัวตามแถบหมู่บ้านในชนบทของประเทศฝรั่งเศส เราจึงสามารถสร้างแบบบ้าน French Estate ได้ สามารถเลือก landscape จัดสวนในแบบที่เราต้องการได้ และที่ดินแปลงนี้เป็นทำเลที่สวยที่สุด พร้อมวิว สามร้อยหกสิบ องศา โครงการนี้มีเนื้อที่ทั้งหมด เจ็ด ไร่ สามารถแบ่งแปลงที่ดินได้ทั้งหมด แปด แปลง โดยเริ่มต้นที่ สองร้อย ตารางวาขึ้นไป สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อหมูหวานได้เลยนะคะ